สังคมไทยจะน่าอยู่ได้หากเราช่วยเหลือกัน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นกระทรวงที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม พุทธศักราช 2545 ปัจจุบันดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นผู้นำด้านสังคมของไทยและอาเซียน มุ่งสู่คนอยู่ดีมีสุขในสังคมคุณภาพ ทำหน้าที่พัฒนาคนและสังคม จัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสม สร้างองค์ความรู้ และสานพลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อทำงานให้ประชาชนมีหลักประกัน และมีความมั่นคงในชีวิตตลอดเวลาที่กระทรวงดำเนินงานมาบนจุดยืนในฐานะองค์กรที่สนับสนุนความอยู่ดีกินดีของประชาชน ซึ่งเป็นที่ตระหนักโดยทั่วกันว่า การพัฒนาสังคมให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของกระทรวงได้นั้น ต้องอาศัยการขับเคลื่อนงานด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กระทรวงจึงมุ่งส่งเสริมให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมเป็นจิตอาสาพัฒนาสังคม และพัฒนาศักยภาพของจิตอาสาเหล่านั้น ให้กลายเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม อพม คือใคร อพม คือบุคคลที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยความสมัครใจ และเป็นกลไกในพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือกับประชาชน เปรียบเสมือนม้าเร็วที่เข้าถึงคน เข้าถึงจุด เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นได้อย่างทันท่วงที ก่อนที่หน่วยงานของรัฐจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ ความสำคัญของอพม อพม เป็นอาสาสมัครโดยสมัครใจประเภทหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือสังคม โดยการเสียสละเวลากำลังกายกำลังใจ ซึ่งมีความสำคัญดังต่อไปนี้ 1. สนับสนุนและส่งเสริมให้อาสาสมัครที่มีอยู่อย่างหลากหลายในชุมชนและหมู่บ้าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 2. ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 3. ได้เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน เพื่อการพัฒนาสังคมในท้องถิ่นของตนเอง 4. เป็นอาสาสมัครเพื่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม ในหมู่บ้านและชุมชนของตน 5. เกิดเครือข่ายการทำงานในระดับพื้นที่ที่จะเป็นพื้นฐานพลังสำคัญในการพัฒนาสังคม ไปสู่สังคมแห่งสันติสุข เอื้ออาทร น่าอยู่และยั่งยืน บทบาทหน้าที่ของอพม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ปรับปรุงระเบียบอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ทำงานในทั้งระดับกว้าง ลึก ชัดเจน โดยครอบคลุมภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวง 2. ให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาทางสังคม ประสานการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ให้บริหารและดำเนินงาน เพื่อพิทักษ์คุ้มครองสิทธิกลุ่มเป้าหมายตามภารกิจของกระทรวง ระเบียบ หรือบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมทุกระดับ และจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไข และฟื้นฟูคุณภาพชีวิต โดยสอดคล้องกับสถานการณ์ของพื้นที่นั้นๆ 4. เสริมสร้างการมีส่วนร่วมทางสังคม และเสริมสร้างเครือข่ายด้านการพัฒนาสังคม 5. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ จัดการรณรงค์ ให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารด้านการพัฒนาสังคม และส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ตามภารกิจของกระทรวง 6. ศึกษา พัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน ประเภทของอพม. 1. อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรืออพมจ.ปฏิบัติงานครอบคลุมในพื้นที่ทั้งระดับตำบล อำเภอ จังหวัด รวมทั้งหมด 76 จังหวัด 2. อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรุงเทพมหานคร หรืออพม.กทม.ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 3. อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อื่นๆ ตามที่กระทรวงมีประกาศกำหนด คุณสมบัติของผู้ที่ต้องการเป็นอพม.บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรมเป็นอพม.ต้องมีคุณสมบัติ 9 ข้อดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. มีชื่อในทะเบียนบ้าน และอาศัยอยู่ในจังหวัดที่ประสงค์จะเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่น้อยกว่า 6 เดือน 4. มีความรู้พื้นฐานในขั้นอ่านออกเขียนได้ 5. เป็นบุคคลที่สมัครใจเพื่อช่วยเหลือการดำเนินงานตามภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยความเต็มใจ 6. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม และมีความประพฤติดี 7. ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง 8. เป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 9. เป็นผู้มีเวลาให้กับการทำงานในบทบาทอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จรรยาบรรณที่ดีของอพม.อพม.ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยรักษาจรรยาบรรณดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ใช้บริการ ผู้ร่วมงาน ทีมงาน 2. ไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ใช้บริการ 3. มีจิตมุ่งบริการประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย 4. เต็มใจปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจของอพม. 5. เสียสละ ซื่อสัตย์ สุจริตในงานที่ทำ 6. ปฏิบัติงานในภารกิจของอพม.โดยไม่บกพร่อง 7. รักษาความลับของกลุ่มเป้าหมาย 8. ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรม เป็นที่ยอมรับของกลุ่มอพม. 9. ไม่เรียกร้องหรือแสวงหาประโยชน์จากการทำงานอพม. 10. รักษาและเสริมสร้างความสามัคคีของอพม.และเครือข่าย สิทธิประโยชน์ของการเป็นอพม. 1. มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเพื่อรับประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำปี 2. มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นพิเศษประจำปี และเข็มเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นพิเศษประจำปี 3. มีสิทธิประดับเข็มเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นพิเศษประจำปี 4. มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาเสนอชื่อเพื่อขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามหลักเกณฑ์การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ 5. สำหรับบุคคลที่ประกอบคุณงามความดีคุณประโยชน์และเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ด้านการพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมออาจได้รับการพิจารณาแต่งตั้งให้เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กิตติมศักดิ์ 6. มีสิทธิ์ได้รับวุฒิบัตรกิตติมศักดิ์และเข็มอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กิตติมศักดิ์ทั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กอพม.กำหนด 7. มีสิทธิ์ได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะเพื่อยกระดับเป็นอาสาสมัครที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง 8. มีสิทธิ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและหรือการเบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามระเบียบนี้และตามประกาศกระทรวงโดยความเห็นชอบของกรมบัญชีกลาง 9. ได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆตามที่กระทรวงหรือหน่วยงานอื่นจะได้กำหนดการสิ้นสุดสภาพของการเป็นอพม. 1. ตาย 2. ลาออก 3. เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ 4. กอพม.จังหวัดหรือกอพม.กทม.แล้วแต่กรณีมีคำสั่งให้พ้นสภาพตามข้อ 31 5. ถูกจำคุกโดยพิพากษาให้ถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่ความผิดลหุโทษหรือความผิดที่กระทำโดยประมาทหลักสูตรการฝึกอบรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นหลักสูตรแกนกลางและสร้างมาตรฐานในการฝึกอบรมโดยหลักสูตรนี้มุ่งพัฒนาให้ผู้ที่จะมาเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีความรู้พื้นฐานงานอาสาสมัครและงานพัฒนาสังคมเป็นผู้มีคุณธรรมบุคลิกภาพและเจตคติที่เหมาะสมสามารถทำงานได้ตรงตามความต้องการของพื้นที่และชุมชนรวมทั้งปฏิบัติหรือดำเนินงานด้วยวิถีทางที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลักสูตรนี้มีสาระสำคัญและเนื้อหาในการเรียนรู้โดยแบ่งออกเป็นทั้งสิ้น 5 บทเรียนหลักและ 5 บทเรียนเสริมดังนี้ 5 บทเรียนหลักได้แก่ บทที่ 1 สถานการณ์ทางสังคมและกลุ่มเป้าหมายกับการทำงานของอพม.บทที่ 2 แนวคิดและอุดมการณ์งานอาสาสมัครและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บทที่ 3 กฎหมายและสิทธิประชาชน บทที่ 4 แนวคิดเรื่องการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บทที่ 5 การจัดสวัสดิการสังคมและชุมชน 5 บทเรียนเสริมได้แก่ บทที่ 1 การศึกษาและวิเคราะห์ชุมชน บทที่ 2 เทคนิคการเฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคม การให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น และการประสานส่งต่อ บทที่ 3 การสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บทที่ 4 การจัดทำแผนงาน โครงการ บทที่ 5 เทคนิคการถอดบทเรียนการทำงานของอพม.และการเขียนรายงาน หลังจากอพม.ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรม ศึกษาบทเรียนจนครบตามหลักสูตรนี้แล้ว จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นกรอบคิดการทำงาน มีความรู้ มีทัศนคติ มีทักษะในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ และปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานตามบริบทพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยวิธีที่สอดคล้องกับรูปแบบและวิธีการทำงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม.เข้าถึง เข้าใจ รับใช้สังคม